สวัสดีจ้า วันนี้สาวไข่พามาหักหน่อไม้พี่น้อง เนี่ย เสียดายพี่น้องเพิ่นฟันทิ่มกันหลาย นี่จ้ะ ทำมาซ่าเนาะ ยังมีหลายอยู่จ้า
แต่คะแนนน้อยๆพี่น้อง
เก่งพอดีเนาะ วันนี้สาวที่มาเป็นตากล้องให้เด้อ บ่ต้องบ่ว่าง บ่ต้องบ่ว่าง ก็เลย ให้สาวที่มาเป็นตากล้องให้ แม่ง ก็อยู่หลุดแพะไหนเนี่ย มันปะทางนี้
มาแล้ว ทางให้พี่น้อง หน้าแหนงหน้าเจ้า น้อยแต่มันก็ เอาได้อยู่
ข้างใน มันคาอย่าง มันคือบุขาด ปาดแต่ที่บนที่นะ เนาะ งามๆเดี๋ยวสาวไข่เอาทั้งข้างบนก่อน นี่ดี เออ อุ้มไม่
ไม่สบายไหม
ไม่เสียบหัวด้วยหนึ่งเดียวจะหน่อย หมดแต่เบิ่งแต่ละไม้ไม่ได้เบิ่งไม้ดิ ปาดนะ อืม นี่ อืม
ข้างบน
ตัวนี้ก็ไม่ งามเนาะ ดีเก่งเลย เพิ่นถางเพิ่นถางออกให้มันออกใหม่เนาะ
เพิ่นแต่งหน่อไม้นี่เพิ่นต้องตัดแต่ง
เพิ่นแต่งเนาะ เพิ่นบ่กินแหนง แต่ใต้เพิ่นบ่กินแหนง เพิ่นเลยตัดออกจ้ะ
แต่งนะสาวไข่แหนงมันแตกดี
เนาะ พอแล้วบ่สาวเที่ยว
เมื่อเราจะตอนนี้
พี่ดีพี่ดีพี่ดี
ข้างล่างข้างล่าง
มีกล้องระวังเด้อ
เห็นปะ
ดีดีเออมีอันนี้นำสาวเที่ยว
ฝนตกมันก็แตกกับใคร
ฝนตกเนาะฝนตกฝนตกคู่มือช่วงนี้ ช่วงนี้ฝนตกคู่มือเลย เสียบเข้าไปทำไม
เนี่ยแหนงข้างหน้าเจ้า
ดี เมื่อระบาดเมื่อระบาด เมื่อไรเนาะ
มาแล้ว
ยังแต่แหนงน้อยไปซุปไหม
จ้ะ
นี่เด้
มีแต่ ป่าหน่อไม้เลยพี่น้อง อืมมีแต่ขะแนงพอดีตะฮัก
โอ้ดิ ข้างบนพูดิ ขึ้นไปเด้อเอาเอาข้างล่างก่อน
ข้างข้าง
ข้างล่างก่อน
เห็นบ่
งามขนาด
พอดีแกะทุบเลยพี่น้อง ทุบป๊อกทุบป๊อกใส่
ตากล้องก็ต้องขึ้นมาก็ได้เด้อ
เดี๋ยวไป เพิ่นแต่งมันแตกเป็นแหนงเป็นแหนงมาขาย
เนาะ เดี๋ยว ดิ
นี่
มายัง
ข้างหน้าเจ้าน่ะนะ
นี่
อืม ใครมาแนงนี่
ใส่
นี่
ดูนี่ดิ ใส่อีก
นี่ข้างต้น
บ่เห็นเนาะ สิใด
เห็นหรือยัง
นี่
เออ
มันคือน้อยแท้สาวทิว
และพอดีแกงแกะ
แม่นบ่
นี่หน่อไม้ไฟบ้านเฮา นะ
ดิ
ว้าวจะได้พอแกงได้พี่น้อง
โอ้ยพอแกงแล้วตรงนี้ดิ ตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ ได้จุ่มอยู่จ้า จ้าเด็กแล้ว โอ้ยมันดูง่ายๆจะได้ มาบ่ทัน
ต้นฟัน
เป็นฟันก่อน โอ้อันนี้หน่อนี้สิ อุ้ยก็บ่เอาตัวนี้
เป็นแหนงก็ได้นี่หน้าเจ้านี่ปะไค
ไป เออเนาะงาม โอ้พี่ดิพี่ดิ เอามาได้เอามาพี่
เอาข้างนี้ก่อนนี่นี่แหนงนี่
สิได้โอ้ยตาเอ้ย ตาเสลอขนาด
แหนงเนาะ นี่ กินแหนงมันแหละแซ่บทุบทุบทุบ เจ้าบ่เคยกินเลยเหรอสาธิวแกงให้กินกันเจ้าก็ยังว่าแซ่บ
ใกล้ๆก็ต้องกินแต่หน่อมันเนาะ
นี่จ้ะ ข้างล่างพี่น้อง วันนี้แห้งสิแตกวันนี้ฝนตก เป็นป้ายอยู่กลางๆอ่ะนะ นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อน ชี้เนาะ นี่บอก
เออ
โอ้ ต้องซอยกันบึ่งเลย น้องเอ้ย
จะได้น้ำพ่นฟันไปเจ อันใหญ่ๆเนาะ
อืมบึ่งนี่มือสั่นจ้ะ
เจ้าฟันทิ่มแบบพี่น้องเอาไปได้ มันเสียแล้วมันแข็ง
บัดเดี๋ยวหอมาเบิ่งอี จะฟันแล้วก็ บัดนี้มันก็หั่นเลยขึ้นเลยบัดนี้
สองสามมื้อก็มาก็เอา ได้พอแกงแล้วพี่น้อง
พอแล้วสิ อีกถุงนึงโอ้ บ่ได้งอก
มีบ่ตอนนี้มีบ่
ลุ้นสิมีอยู่หูฟากหู เนี่ยมาทางพี่
มีเลยคุณน้องทางนี้
นี่คือเก่า
ข้างต้นมะไข่ เอาไข่เราไปเห็นค่อยส่องนี่ เห็นเราไป
ใส่
ข้างต้น
นี่บอก
จ้า
โอ้ยก็มันบังปันทันเนาะ
เห็นบ่วันนี้ทุบๆแกะ มันก็คล้ายๆหน่อไม้บ้านเราเลยจ้ะแต่มัน มันเอิ้นว่าไหนอ่ะมันบ่มี มันบ่มันบ่คันคายเป็นหน่อไม้ไผ่บ้าน
เอ้า
หักปอกพี่น้อง ตัวจะเอามีดตัดเอาสักไ
ตัวนี้บอก
อืม จ้ะโอ้ย ยอดอวบๆยังมีหนอด้วยเห็นบ่
นี่เลย
มีหนึ่งหนอปะไข่ นี่หนอหนึ่งจ้ะ ได้บ่
กรีดได้อยู่ ตัดเอาพี่ดีกว่า
พยายามขนาดพี่น้อง
พยายามขนาด
ระวังถึงมือเด้อ
บ่ถึกดอก รักษา อยู่กี่พี่น้องเอ้ย ค่ายังนี่ ตัด เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ยากขนาดพี่น้อง
มันกรีด
พยายาม เท่าไข่แก จกขนาด
หนึ่งสองสาม มันคาทางพ้น มันคือบอขาดครับ มันก็คือขาดอยู่
พยายามพี่น้อย
เด้อ
ถุงงัดขนาดไหนพี่น้อย
งัดทางงัดทางงัดทางงัดเนาะ เผื่อจะได้
ได้แล้วพี่น้อง
ดี งามขนาด
หน่ออวบอวบ
นี่ หมดภาษาที่อยู่บ้านนี่
มาแล้ว
หมดละ
จ้ะ
พี่น้อง ตัวแกงเลยจ้า
อืม ได้ทั้งหน่อได้ทั้งแหนงพี่น้องเอ้ย
มาพี่น้อง ทางห้อง บอกตรงทางไว้ดินี่
แต่งไว้แต่มึงหามันขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย คะแนนไม่ได้คะแนน สุกเธอจะเข้ากล้องเนาะหัน
คือถ้าอยากเข้าก็อย่าเธอเลย นี่ค่ะพี่
นี่เด้แหนงนี่คือว่าเอา
ลืมเห็น
งามกระดอ
เนาะ เอาพี่พี่
สุ่มเดียวเลยนะพี่น้องแต่พอได้แกง หน้าบ้านแถวตีน เห็นบ่
สุ่มเดียวนี่กินมันปีเหรอ อันนี้หากระหากระถางมันเลยแตกยังบ่หลายเนาะ
อืม มันเพิ่งแตกจ้ะ
อันนี้
อืม
พี่พี่ใหญ่แล้วพี่
งามงามนะพี่น้อง อ่า
งามขนาด
เห็นบ่
พี่มาทางพี่
อ๋อแดงนี่พี่น้อง เห็นบ่ นั่น อีกอันนึงข้างๆกันมา
อันไหนไม่เห็นอีกแล้ว
เป็นปัว เป็นปัวเลยพี่น้อง
ที่เห็นแต่ข้างที่ ข้างในค่ะ โอ้นี่ดิไม่อย่างนี้สักที
ตะปูมัน
ให้มันยาวกว่าเนาะ
มันยาวก่อน
มันสั่น เพราะว่ามันอยู่ลึก อ๋อได้หลายเลย รวมกันเขาก็ได้หลายเลย
นี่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  ไป
ที่ใด
อืม
โอ้ยตาดีแต่แท้คนนี่ก็ได้เนาะ มือกล้องตาดีขนาดเลย งามขนาด ตัวนี้ไปให้มันใหญ่
เต็มถุงพี่น้อง ถุงมาสามที่ได้สามที่ไปหาเฮ็ดเอาถุงนี่แหละพี่น้องเอ้ย
ไปเอาชื่อปัด คลิปนี้ก็พอแค่นี้เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวไข่แฟมิลี่นี่ด้วยจ้า สวัสดีจ้า